Hello เอาละอย่างปกคลิปเลยที่เราบอกไว้ว่าเราจะมาลองกินมาม่าเผ็ดกัน ก็ตอนนี้เราเป็น Long Covid มาประมาณ 1 ปีกับอีก 3 หรือ 4 เดือนได้แล้ว ผลกระทบที่เราเจอก็คือเรื่องรสสัมผัสกับ การได้กลิ่น ซึ่งบางคนน่ะเขาอาจจะเป็นอาการอื่นก็ได้อย่างแบบผมร่วงเหนื่อยง่ายหรือว่าแบบสมองช้า ก็แล้วแต่คน วันนี้เราก็เลยอยากรู้ว่าถ้าเรากินมาม่าเผ็ด แล้วเราจะรู้สึกเผ็ดไหม ต้องบอกก่อนว่าส่วนตัวเป็นคน ไม่กินเผ็ดมาก
ไม่กินเผ็ดจะไม่กินเผ็ด
แบบสมมติสั่งส้มตำอย่างเงี้ยก็2 เม็ดหรือยำก็สั่งเผ็ดน้อย
แต่ว่าหลังจากที่เราเป็น Long Covid อะ เรากินเผ็ดขึ้นมากเลยในขณะที่คนอื่นบอกว่าเผ็ดเผ็ดเราก็แบบ เผ็ดอะไรงง <laughs> ก่อนจะไปกินจะบอกว่าไม่ได้ต้มมาทั้งซองนะเพราะว่ากลัวกินไม่ไหว เสียดายของ เรามีตัวช่วยแก้เผ็ดมาด้วยก็คือนี่กับนี่ เพราะว่ามันเป็นฤทธิ์มีฤทธิ์เป็นกรด ช่วยเรื่องความเผ็ดได้ส่วนตัวกินนมจืดไม่ได้นะ ถ้าเกิดใครยังไม่เคยดูคลิป นี่มีตรงนี้ เล่าเรื่องเรื่อยเปื่อย ไปเริ่มกันเลย ลองใส่สักครึ่งนึงแล้วกัน
เดี๋ยวคลุกก่อน คลุกก่อนโอ้มาม่ามันไม่นะ สีน่ากลัวมาก
ยังไม่เคยลองกินเลยอะสีเนี้ยเคยกินแต่สีดำจำไม่ได้แล้วว่ารสชาติเป็นยังไง เห็นเขาบอกว่าอันนี้คนกินไม่เผ็ดจะแบบว่ากินไม่ไหวอะ แต่อยากรู้ก็ต้องลองเอง อ่ะเอาละทั่วแล้ว
Oh no!
นี่ ขมอะ ออกขม เสียงเหน่อเลย <laughs> เข้าใจแล้ว มัน ถามว่าเผ็ดไหม เผ็ดอยู่นะ แต่เหมือนมันแบบ พยายามเผ็ดจนขมอะ เผ็ดแบบไม่เหมือนพริกไทยอะถ้าพริกของไทยมันจะค่อยๆใช่ไหมอันนี้มันแบบกินเข้าไปแล้วเผ็ดขึ้นมาเลย
Okay.
แต่ว่า รู้สึกว่าก็กินได้อะ แต่ว่าถ้าเป็น ตอนปกติอะไม่น่าจะกินไหวละ ทรมานขนาดนั้นไหม ก็ไม่นะ ก็ไม่นะ
ก็ไม่นะ
ไม่ได้แดกกูหรอก
หลังจากเผ็ดไปสักพักหนึ่ง มันจะมีความ รสออกหวานๆออกหวานๆ
โอเคนั่นแหละ แต่ถ้าอยากกินแบบเอาอร่อยอะ อย่ากินเลย มันขม <laughs> ทิ้งไว้สักพักหนึ่งเผ็ดอยู่เหมือนกัน แต่ก็หายไวอยู่นะ ไม่ได้เผ็ดนานเท่าพริกไทยอะ ไปละ มาแค่นี้ละ เป็นการทดลองอย่างหนึ่ง จะบอกว่าไม่ได้กินเผ็ดจัดๆทุกมื้อนะ เพราะว่ามันก็ไม่ดีกับร่างกายเรา และที่สำคัญท้องก็ไม่ค่อยดีด้วย